สวัสดีครับผม pmc ปู่จ๋าลองไมค์วันนี้หิวข้าวอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะทำกุ้งเต้นบ้างไม่เต้นบ้างนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำกุ้งเต้นบ้างไม่เต้นบ้างเนี่ยเราต้องไปหากุ้งก่อนเราก็ไม่รู้ว่าหาได้ไหมถ้าหาได้เราก็ได้กินหาไม่ได้ก็ไม่ได้กินสักคำนะครับวันนี้พี่ชายของเรานะครับเราก็จะให้เขานะครับเป็นคนลงไปซ่อนกุ้งให้เรากินนะครับสักพักเนี่ยเรียกได้ว่า ให้เขาไถนาก่อนนะฮะ หรือว่า ห้องเลยบอเอาเลยบอ เนาะ ไอ้โย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปิดไปก่อนปิดไปก่อน
ว่าได้ครับผม
ไปย่างแล้วไผ่ไปจะเงี้ยกันแล้วการมันค่ำแล้ว
โอ้บัลเลี้ยวสักเตี่ย ไปจะได้มาจะได้ครับ
ย่างแล้ว ซอกอย่างกินไป
มาแล้วนะกูมาแล้ว
จ้างมันเป็นประเทศไทยกันแล้วสมัยนี้
โอ้บัไถแล้วอย่าเอาไผ่มาไถ้
โอ แต่เนี่ยเขาเอาป่ามาปล่อย เลี้ยงป่าดีกว่า
ครับ
เลี้ยงป่าเชื่อผมอันนี้มันอย่างนี้
ไอ้รีโมท
ว่านี่มันกุญแจรถถ้าเขาอยู่ไกลๆมันปติด วิดวิด
เชิญครับเชิญครับ
นี่มันรถไถ
นี่อย่างกินวะนี่
ผมว่าจะขออโยซ่อนกุ้ง
ในหนองในหนอง
ในหนองนี่ที่แรกมันจะสูบ
โอ้
แต่ว่ากุ้งมันตัวน้อยสูบแป้
บอต้องสูบไอ้สูบคนเดียวบอ
อ๋อหมายถึงสูบ
สูบน้ำ
อ๋อ
ไปก้อยกุ้งครับวันนี้ก้อยกุ้ง เก็บรีโมทด้วย
เดี๋ยวก่อนที่จะก้อยกุ้งอ่ะ จะได้กุ้งก่อน
โอ้เดี๋ยวดูฝีมือลุงโยครับ
ไอ้สามารถจับกุ้งมือเปล่าได้เหรอ
เดี๋ยวดูแล้วก็อู้เดี๋ยวหาว่าขี้โม่
แล้วโตลงไปกำมือเปล่าไหม
บัตร กำส่งมืองบมากำกิโล
มีอีก็มีอมพริกก่อนอมพริกอมเกลือเสร็จแล้วปุ๊บ
ส่วนมากจะอมน้ำ
อมไม่ใช่อมพริกอมน้ำ
หลอดไม้ไผ่
หลอด
เพราะว่าเขางมกุ้ง
ไฟล้อไฟดีก็ไฟ
ไฟบัดเจ้อยู่ในน้ำ
อ๋อ
เขาหลอดแมนขึ้นเขาดำมือน่ะ
อ๋อพอกุ้งไล่จับกุ้ง
ใช่ครับ
ไปเขาต้องไปพอ
อีน้ำไม้ก็ตีมันคอมเมนต์ตีคือโดดขนาดนั้น
ไม่ไปมาอย่าง
เอาหัวสักกำไหม
ไอ้มักละควายใส่เพี้ยหัวดีไอ้มันบ่าวบ้าไอ้มักเล่าข่าวซีซีดี ที่แรกจะลงคนเดียวกะ ไอ้จะลงคนเดียวนะคดีนะ ไอ้กูเปีย ไอโยระวังเปียนะไอโยผมเป็นห่วงเป็นห่วง
บัเหลือแล้วครับ
คอมเมนต์บอกว่า ลุงโยกล้าเอาหัวมุดน้ำไหมคะฮั่น โอ้ จะไปต้านะ
แต่ละอันเนาะ มันเป็นบาตัวใดอีตัวใดนั่น พอบ่ได้บ่ได้กะโอ้
หอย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 
ถุง
เข้าใจนี
เจ้าไอซ่อนไว้หันน้อยแล้วในคลองเนี่ย
่
ที่ว่าตัว
มีเต้เหรอ
ซ่อนไว้หันนะหมกขาบนะ
เขาเอาไฟช็อตเอาได้ก่อน
ป่าตายหมดอ่ะ
เจ๊เขาก็ช็อตกับกุ้งอะค่ะ
มันจะเลือกชอบได้ครับไฟ
เขาก็เอาไฟอ่อนๆกับกุ้งตัวน้อยหรอ
ปลาซิวปลาสร้อยก็มีนะ
ไล่สดนะครับ เราจะถามคอมเมนต์พอนะครับว่าจะให้ลุงโยทำอะไรนะครับมาแล้วครับ FC ทั้งหลายนะครับ ลุงโยกำลังซ่อนกุ้งอยู่นะฮะ
นี่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขวัญขวัญ ได้แล้ว
เออ
จะเอาตั้งเป็นประเภทได้กันได้แล้วนะ
เอาถุงมาถุงมา
นี่
ร้อนถุงมา
ถุงมาถุงมาถุงมา
มันอยู่จะอีลู
แก้วมาใส่แก้วมาใส่
มันอยู่จะอีลูเฮ้ย
ได้แล้ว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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกุ้งนะครับโอ้ได้ถ่ายก่อนโอ้ ตัวเบลกเบลนพอ คอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นลุงโย ว่ายน้ำจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นครับอีวะ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ใครมาคอมเมนต์ที่อีน่ะ ไอโยไปกล้าอย่าง คอมเมนต์มันบอกเฮ้ยไอโยลงอ่ะ
เดี๋ยวซ่อนกุ้งแล้วลงแน่
อยากให้พี่โยลุงโย ดำน้ำให้สุดฝั่งเลยครับอีวะ
โอ้เท่านี้อ่ะไข่มาดำน้ำชุดฟังมาดำมึงหาพอก่อนให้ดำตัวยิง
ก็เขาบอกเนี่ย พี่โยดำน้ำได้2 ชั่วโมงไหมครับอีวะ
โอ้โห กระลวดมาถวายพระอันนี้เหียตูดพระ
มันจะจระเข้งับไปเด้อ อ้าวเดี๋ยวฝนตกฮะเดี๋ยวเรามาไลฟ์ตอนทำเลยนะ ลำลู่ไอ้สู้บ่ถอย สมัยฮะเริ่มเอวสาวขลำขิงเข่ายังบ่มี ย้ำก่อน
มันอีกอ่ะ
เคยซอยอันก่อน
ก็หันละออนเนี้ยอยู่นะไอ้นี่ไอ้บอกคนเนี้ยจะนะไอ้เอามีดเงียบเอา
เอามีครับใส่ก๊อกเอา
บวยดิ
เร็วเร็วดีเนาะ
บวยดิ มันอยู่ที่ปาด
แล้วย้ำกูเตือนที่ย้ำนะก่อนกำขีด
เขียงหนึ่งก็ตัวละออนสัก5-6 คนนี่กะ
นะ น้ำมะนาวเราใส่ก่อนหรือใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อนย้ำ
ใส่ น้ำใส่ในบ้อง
อ๋อ
เพราะว่าเขา
บ้องจะเอาใส่ย้ำนะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีกล้วยไฟมันจะแหลบออกฮะแล้วก็ควันมุ่งกำนั่น โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวโยจะโอ้โหเขานี่แบบพูดเรื่องเลย ที่เอ็นดูมันนะ
โอ้จะใครเกบ้องแล้วมา พักไผ่หมาแล้วครับ
เอาละ มาแล้วพักไผ่มาแล้ว
ผักไม่แคร์แต่ฉันแคร์นะ
มาแล้วครับ ไอโยเปิดก่อนเลยอะ
โคมันแห้ง เดี๋ยวรอกันนะครับ
ไอโยจะซอยพักไผ่นะครับ
ไปตามจังหวะนะครับ
ครับผมกับผักชีใบเลื่อยครับ หรือผัก
ชีฝรั่ง
กีฝรั่งครับ
ก็เปื่อนไอ้ลูกเมืองนอกมาไอ้บอกเนี่ยพักจีฝรั่งมันว่าบ้านห้ามหมีนะวะ
ฝรั่งมี
หมีก็แล้วเขาห้องพักจีฝรั่ง
อันนี้เขาว่าไปเลยนี่ผมชอบผักชีฝรั่ง
พักจีฝรั่ง
แต่ฝรั่งเขามีนะ
ห้องอย่าง
เรื่อง
มีสาระขนาด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะวันนี้กุ้งเต้นบ้างไม่เต้นบ้างครับมันตายไปหมดแล้วนะครับไอ้ส่วนที่เต้นก็เดนะครับ นี่ครับกุ้ง นี่บางพวกก็เต้นนะเนี่ยนี่ก็เต้นอยู่นี่เต้นนี่นี่โอ้โหเต้นกันเต้นกัน
กินแล้วมันทายาด้วยนะครับพี่น้อง
อ๋อได้เหรอเพลงเต้นเหรอสวัสดีครับเกรโซกัติโซโกลาเซอิคุดัสโตดิโกบโตเก ตีละโกลา
โอ้ไม่ได้หักเลียดสักเตียครับว่า
ขั้นแรกครับ นี่คือพริกลาบนะครับ
โอ้โห
ผสมกับข้าวคั่วนะครับ พริกลาบครับข้าวคั่วนะครับจริงๆแยกก็ได้แยกใส่ก็ได้แต่ถ้ามันมีถ้วยมันมีอันเดียว ถั่ว ทอกรวมในถ้วยดิ
ศูนย์เลยครับ
ศูนย์เลยเพราะว่าสูได้มันก็ตึงศูนย์กันอยู่ดี
ไปหากันหมดเลย อันดับแรกคือ
ต้องจิตก่อนนะตั้งจิตก่อนนะมีกุ้งตั้งจิตอธิษฐานก่อนอู้ด้วยผมเนอะ
ครับ
สบายคิดดู
สบาย
สบายก็โต
อ๋อสบาย
สบายดีครับ
โอ้สบาย
อันนี้ดีสบายกู
สบาย
มันจะใส่มะนาวเหรอ
ใส่
ใส่อยู่
คาถาไอ้พองกมาบ้านไอ้
คาถาไอ้เลย
ตามนะฟัง
ครับผม
นะโม
นะโม
โอมทายะ
อะ
โอมทายะ
โอมทายะ
ลูกกูเต
อนุกูเต
มึงบัตเตกูเต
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 มึงเตกูเต
สาธุสาธุเข้าใจใส่พริกลาบ
สาธุเอา เฮ้ยเพื่ออย่างเนี่ยใส่พริกข้าวคั่วลงไป ถ้าเกลือเนี่ยมันมีเกลือมีหลายอย่าง มีเกลือปลอมก็มีนะใส่แล้วบะเค็มก็มี
บอกกันบอก
เดี๋ยวมาเค็มล่ำมาเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ก็เอาตะไคร้ผักไผ่หอมกระเทียมใส่ลงไปอันนี้แล้วแต่ว่าใส่นักใส่น้อยถ้าใส่นักก็ได้นะ
ดับขาว
ฮะ
ดับขาวกุ้ง
ดับขาวเพื่อมันแบบดับขาวจะนักไปแล้วกันเนี่ย ใส่มะนาว
ครับ
มันจะมาหั่นกุ้งกันเนี่ย
เดี๋ยว
มันจะมีกัน
มันต้องจัดดิเคลสจานแบบว่าไฮโซบ้านนอกไง
โอ้โห ไฮโซเลยเนาะ
ครับ
มันดิ้นกุ้งมันเต้นไปไอ้โห ไปปุ๊ละไปปุ๊ละ
มีสูตร
นี่ครับมาสดนะครับโอ้โหเอา ทีนี้ยี่ได้ต่อครับไอ้โหเขาจะก้นยังได้ผสมยังไง
วิธี
มันไปมากุ้งอ่ะ
มันมาตายแล้วมานี่
เอ้ย เอานะตั้งใจฟังเนอะตั้งใจฟังเนอะสู่เขา
เอาแตงได้เสียเลย
ผมว่า ผมอันนี้มีสูงหก
ยักษ์หลงตามเอวหมดเลย
ตามเอวเอ้ผมว่าสูงหกเปิดหรอ เดี๋ยวผมขอลิงก์อ่ะ
อี เสียบรรยากาศวะนะ คลิกละคลิกละ
อ่ะลองพอละ เฮ้ยฮะ ว้าว
ไม่ได้หักเลียด
เอาคำกำ โอ้ ถ้าฟัดไฮโลเอียวันนี้ไม่ได้เฮเบอร์เหรอ
ไปเลยยังหา เดี๋ยวมันนอกกำบอก
มาละกา มาละมาละ
ศูนย์ครับ
ไอ้มักเล่าข่าว40 ดีกรีไอ้มันบ่าวบ้านเมาสาวน้อยมันกระตึงมีไอ้มันบ่าวบ้านไอ้สูบยาปันเพราะมันเจิงดีไอ้มันบ่าวบ้านไอ้มักหลับควายใส่เพี้ยหัว
ตัวกำเนิดควัน
ฝนตกครับวันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับ
โอ้บุตรสองเกียบสองเกียบ
หนาวอ่ะหนาวอ่ะเดี๋ยวนี้หนาวอ่ะ
มันชินอะ มันอยู่จะเอี้ย
คอมเมนต์มาละอยากเห็นลุงโย ตากฝนครับ
มึงจะเฮ้ยฮะตายเป็นไข้เป็นเมื่อยนะกะมึงต้องเฮ้ยได้ กูรองามงามอย่างเปิดมง เดี๋ยวก่อนหน้าซุกคิปเปอร์เดี๋ยวก่อนหน้าถูหัวอยู่นะ
ถ้าลุงโยตาย
โอ้
ผมจะเป็นเจ้าภาพล่องครับวะฮัน
บอกผีกิน มันมีแต่กันนะ
มันว่าอันเต้นะ
หาย มึงตายก่อนฮะหรอให้เอาล่องมากินกัน ไปเลย
ผมเป็นเจ้าภาพข้าวต้มครับไอ้วะ
มึงตายกูจะเป็นเจ้าภาพเกียร์กับน้ำแข็งมึงเอาไว้7 วัน 7 คืนก็ได้เกียร์กับน้ำแข็งมาเก็บตังค์ดิกูนี่ มึงเป็นเจ้าภาพล่องกูบังอาจ กูเจ็ดชีวิต
ผมจะให้ล่องโฟมนะครับไอ้วะ
โอ้ กว่าห้ามไม่กะ โอเคงานนะพอยัง นกแต่นี่กว่าห้ามไม่อะ เอาให้ตายกันเลย นี่ลอง รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอาปะ
เอาละครับเอาละครับ
เราจะไปไอ้ตัวนี้มันเต้น
ไอตัวลึกๆนะเอามันก่อน
ออเดอร์
มาเข้ามา เอาหลอนเข้ามาได้ก่อนนี่
ได้กะ
มาตอมเข้ามา โอ้โห ต้อมเข้ามาครับพี่น้องพี่น้องต้อมเข้ามาครับแล้ว พอหาใจเอาพักไผ่เล่นใบบักกูดมาอีกแล้ว ตั้งดังกันงัด ตั้งดังนี่ยาคืนก็ว่า
เอาที่เรามาทำคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะครับ มันคือการ ของวิถีชีวิตทั่วไปเนาะ อยู่บ่ทายแล้วบ่ทายให้คนต้องกินอย่างเงี้ย
ขับมาแรงไม้ก็เอี้ยกะเลี้ยวการเลี้ยวงานอ่ะ
ถึงเราไม่มาถ่ายเราก็เป็นอย่างเงี้ย ก็มาทำอะไรกินกันแล้วก็
อ๋อ
กินแบบเขาเรียกว่าแก้แอลเปลี่ยนวันๆไป
พี่น้องมารวมกัน
มันทำให้ เป็นห้องว่ายังไง จิตใจมันดีขึ้นครับ ถึงร่างกายจะแย่ยงแต่ว่าจิตใจดี
เย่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 ยง กดมานักๆหากี่สองแป้งได้หาบอกแล้ว
เอามาสักมัดเลย
อะไรอย่าง เมียง
ข้าวต้มข้าวต้ม
เนี่ยมาอูเหลืองมัดเหลือง
ข้าวต้มสี
นอกเวลาราชการไอ้มาทำงานแล้ว
ข้าวต้ม อ๋อมาทำงานเหรอก็ได้ข้าวต้มสีส้มไง
ต้มบ้านนี่มีสีเขียว
ฮะมีสีเขียวผมดิ
มันเป็นเม็ดกันชืด
ไม่กันชื่อ
น้องๆ เข้าใจกันดีๆนะมันจะเป็นใจเรื่องไปซอทางในยาส่งเสพติดนะเม็ดสีเขียวนี่มันคือเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นยาพาราในกระปุกมันมี100 เม็ดไปเนาะ มันจะมีซองกันชื้นอ่ะ อันนั้นเนาะ มันเป็นซับเฉพาะทางบนดอยที่เขาห้องว่าเป็นซองกันชื้นสีเขียว จะไปกึดไปเรื่อยไปไก่เนี่ยมันไปส่งมีอากาศป้อมได้ถึงวันนี้ เขาตั้งด่าน
จิ้มมาจิ้มมานี่
หัวเต้น
อ๋อ โอ้
จะไปมาเอ็ด
รสชาติสูบบุหรี่ได้กัน
หาตึงบ่ใจข่อย สู้เขานั่งเล่า
ได้
นั่นเนาะ
ขวัญฮึได้กันนั่งฝอยตีต่อยไอ้น้อยมาสู้รับลูกไอ้สู้
YouTube
อ่ะนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับก็ วิธีทำสรุปคือทำกุ้งเต้นเนี่ยคือไปซ่อนกุ้งมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาพริกลาบ เกลือข้าวคั่วโซะแล้วก็เอากระเทียมนะครับซอยหอมแดงซอยก็ได้ ผักไผ่ตะไคร้ซอยเอามีห้าอย่างก็ใส่เข้าไปแล้วก็สูนกัน ใส่ผงชูรสนักๆแล้วก็จะล้ำคนเดียวนะครับ อันนี้อย่างเนี้ย
สุราก้าวหน้าครับ
ไข่สูบกัญชา
โอ้ว่าไปเลยเขาดังไฟขี้เงี้ยเผาเงี้ย
อ๋อเหรอ จะไปดูดหนักกัญชา
มาสูบไก่หานี่เนอะ
มันบดีนะ
มันจะไปสูบตัวเอง หน่อยแน่ โอ้มีความสุขมากครับ
ไป
ว่างแวะเอาหากัน
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับก็ มันไม่ได้เป็นรายการอะไรหรอกมันเป็นคลิป ไผ่แค่พอกับพอไผ่แค่พอกับกดไหลหนี
เป็นไง
ไป
สวัสดีครับ
ไปอ่ะ เอาอีกนี่ก็มาหาสวงนะบ้า
ไปเจ็บนะ
เอามีดมาแล้วเอามีดมาแล้ว เอา เฮ้ย
สุมานะครับ
ว่าเล่นได้เนี่ยว่าเล่นได้ในปะกันบดีกัน ฝากซิงเกิลใหม่แล้วนะครับผม ของลุงโยนะฮะก็
ลุงโยป่ายดอยครับ
เพลงจริงเหรอ เพลง นะครับผมฝากติดตามเพลงขุด
เกิดมาชาตินี้ มีคนไม่ได้เมียสักคนมาลกขน
แน่
บอกก่อน เดี๋ยวถอนต่อไปเดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวจะเดือดร้อนครับ
เพลงนี่นะ
เพราะเพลงนี้ยังไม่ปล่อย
นี่ถ้าลงนะ
ใช่ไหม
อันนี้ ไอสนามราชมังกีฬาสถานอะ
ป้าต้องมาพอ
ไล่อินเลยคือ3 ชั่วโมงเต็มกับคอนเสิร์ตคน
มาพออะ
เขาจะขายบัตรผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์มาสเตอร์เฟสบุ๊กโท
มันชื่อเพลงเต็มๆว่าคนวงเล็บต้วงหยาบหยาบ
คนต้วงหยาบหยาบ